สุจาริณี วิวัชรวงศ์แม่แท้ๆท่านอ้น นางเอกชื่อดัง ภาพแม่แท้ๆท่านอ้นยังสง่างามเหมือนเดิม ภาพล่าสุดสุจาริณี วิวัชรวงศ์แม่แท้ๆของท่านอ้น อดีตเป็นนางเอกชื่อดัง สุจาริณี วิวัชรวงศ์หรือนามเดิมคือ หม่อมสุจาริณี มหิดล ณ อยุธยา เป็นอดีตนักแสดงชาวไทยที่มีชื่อแรกเกิดว่ายุวธิดาผลประเสริฐหรือชื่อเล่นเบนซ์ และเคยใช้ชื่อในการแสดงว่ายุวธิดาสุขสวัสดิ์มีผลงานการแสดงภาพยนตร์และละครจำนวนหนึ่ง ช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วออกจากวงการบันเทิง ท่านเป็นพระมารดาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวนารี นารีรัตนราชกัญญา ปัจจุบันสุจาริณีและพระราชโอรสทั้งสี่องค์ได้แก่ จุฑาวัฒน์วิวัชรวงศ์ วัชรเรศ วิวัชรวงศ์ จักรีวัฒน์ วิวัชรวงศ์ และวัชรวี วิวัชรวงศ์ พำนักอยู่สหรัฐอเมริกา ซึ่งทั้งสี่องค์ถูกถอดจากฐานันดรศักดิ์ชั้นหม่อมเจ้า สุจาริณีเข้าสู่วงการการแสดงจากการชักนำของศิรินทิพย์ สิริวัล โดยใช้ชื่อในการแสดงว่ายุวธิดาสุขสวัสดิ์และยุวธิดาผลประเสริฐ ซึ่งเป็นชื่อจริงด้วย แสดงละครโทรทัศน์เรื่องกฎแห่งกรรมและมนุษย์ประหลาด จากนั้นรับบทเป็นตัวประกอบในภาพยนตร์ สิบห้า หยกหยก สิบหก ไม่หย่อน ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กำกับการแสดงโดยชนะคราประยูร และบทรองในเลือดในดิน สุจาริณีและพระโอรสทั้งสี่องค์ได้พำนักอยู่ในสหรัฐอเมริกาจนถึงปัจจุบันนี้